เดี๋ยว
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอดิศักดิ์ จำปาปลวกครับ วันนี้ผมจะมาทำการถูบ้านครับ ผมเรียนอยู่โรงเรียนเมืองพัทยาใต้ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการถูบ้าน
เขาก็รู้กันอยู่
โอ้โห ช่วงนี้ มันที่นมวัวเนี่ย แต่นมวัว
โป้งส่งครูนะ งั้นขอถูบ้านได้ปะ ไอ้โป้งกวาดง่ายดีกว่า หนูแนะนำตัวได้
ถูยังไง
อย่างเงี้ย
ถูจากข้างบนสิ
อย่างเงี้ย
เออ
ขอจบการถูบ้านเพียงเท่านี้ครับ
โอเค